ตลาดน้อย
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่า สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะหรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวก็ขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ก็พา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปกินซีนแล้วเนาะมื้อนี้สาวบิวก็สิพา เอฟ ซี ผู้แหละออกทุ่งนาผู้แหละเนาะบ่อนอัน สิพาพี่พาน้องไปเอาเทาเนาะนั่งรถ กระบะคอยาวเฮาเนาะ ไปผู้แหละพี่น้องก็ไกลเติบเนาะบ่อนที่ว่าแตนตอดปากสบิวผู้แหละเนาะพี่น้อง บ่อนไปหาหน่อไม้ผู้แหละเนาะ ก็ไกลอยู่พี่น้องเพราะว่าบ่ได้ย่างไปเนาะเพราะว่านั่งรถกระบะคอยาวไปพี่น้องปะพี่น้องนั่งรถอีแตนหรือว่ากระบะคอยาวไปนำเฮาเลยเนาะผู้แหละไปเอาเท้าผู้แหละเนาะปะไปนำกันเลยเนาะ
จะออกทางใด
ตอนนี้ก็ถ่ารถกระบะพี่น้องว่าเมื่อกี้นี้ถอยก้นออกมาแล้วบัดยังบ่เห็นมาเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นทีมงานที่สิไปเอาเทาเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่พี่น้อง คือว่าเฮากับวันศิลนี่บ่
ฟ้านี่เด้บพรเอามา
เออ
เฮ้ยมันดับก่อนมันสิ้น
เพราะว่า คำยามพ้นแล้วบ่สิมันสิบ่อึดเนาะเพราะว่ายามแล้งแล้วพี่น้องมันก็ บ่อนอยู่บ่อนน้ำหลายๆพู้นแหละเนาะแต่น้ำนาสบิวก็บกแห้งเลยพี่น้อง มันก็บ่มีแหล้วเนาะก็ต้องไปเอาใกล้ๆพู้นแหละบ่อนแตนตอดปากพู้นแหละเนาะพี่น้อง <laughs> หวยสิโสดบ่หรือหวยใจโสด
ไปมันนี่ก็เอาต่อ
<laughs> บ่ได้บ่เข้าแล้วได้ยาน เพิ่นเอิ้นกัน ตอนนี้ก็ รถกระบะเฮาก็มาฮอดแล้วเนาะพี่น้องบัดนี้ก็สิพากันขึ้นนั่งแล้วเนาะบัดนี้ จับดีๆเด้อ พี่มานั่งพี่ ตอนนี้เฮาก็
พี่บ้านางเด้อพี่บ้าพี่นางเด้อ
พากันขึ้นรถไถ แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ในหมู่บ้านของซาบิวอยู่เนาะแต่พู้นแหละ
เพิ่งรถได้ละได้จะอยู่ในทางลูกอยู่แคมทางลูกละ
อ๋อ น้องสนุยพี่น้อง
เป็นตาสังอันเด็ดนะ
ภายในทากับแป้งให้เพิ่น
พระเอก ถือข้างโหดหรอ
ไปสองสี่หกแปดคนพี่น้องผู้ดิ
ยังอยู่ข้างหน้าสองคนพี่น้อง
อะไร
เออ
ยังเจ็บปลาคำบ่
บอนี่แหละเจนี่นี่แหละ
อ๋อ แม่ซออ้อพี่น้อง ซออ้อตื่นแล้วบ่ ตาไผก็ตามมันเบิดหน้าเทามานี่
ดอกอ้อทุ่งทอง
ตอนนี้ก็ ครบคนแล้วเนาะพี่น้องพอดีเต็มรถอีแตนพวก มาในกาสิพา เอฟ ซี ทุกๆท่านและ
เขาบอกใกล้
เข้าป่าเข้าดอนพุ่นแหละนอกมื้อนี้
ทางนาบอกบอก
แดดแดดพี่น้องเลย นั่งวันนี้พา เอฟ ซี นั่งรถกระบะ ไปเอาเท้าเนาะพี่น้องว่าสิได้บ่ได้ก็ไปรุ่นนำกันพุ่นแหละอยู่น้องน้ำพุ่นแหละเนาะ
ไอ้ยาดอก
ตอนนี้ก็ออกวิทย์บ้านไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหวยใหญ่เนาะหวย
อะลูกอีแลนะกะคันยกขึ้นละกะ
หวยย่างอะไรพี่น้อง หวยไปทางนาซานุยแหละพี่น้อง
ไป ลูกอีแล เอาไปนะบ่เออเอาไปน้ำแล้ว
เอาไปนำบ่
แค่นะ อีน้อยๆ
เต็มรถกระบะพี่น้อง
ยังเลย
ว่าทางขึ้นเป็นระยะนะเลยเนาะ
ลงเด้อเฮ้ย บ่ได้ลงได้
บ่ได้โลกไหน
เยอะโซ่โซ่ เยี่ยมเยี่ยมบ้านพี่เล็กงามเลย
แกงกระดูกเลยเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมหายไป
เอา ฮะ
ยืนทมต้นมันเลือตังหะสินั่นแรงอ่อนนั่นนี่เฮ้ย
ฮะ
พี่เล็กค่ะ เฮ้ยในนาเด้ กงและปานนี้เนาะเองเอามาก่อนนี่
ไปมื้อนี้เอาเบิด
แกงแกงขึ้นยังเอา
แกงใส่กระดูก
แกงสมอ เก็บไปดอกไม่ก้นไม่อ่อนนะ
เจ็บเยอะไป คุณจะใส่แป้งนัวเด้อ
กระดูกทำนี่ เก็บมาละกามาต้ม
โอ้ยเล่งเล่งเป็นเล่ง
ยาวยาวเลย ไม่ก็ได้งอกไม่ บักมี่เป็นบักมี่เชนเล็ดขับรถว่ะ โอ้ยเทซ้ายเทขวาจะเป็นซ้าย
นี่พี่น้องหลังจากที่ว่าเฮานั่งรถมาเนาะเฮากับพ่อเฮ็ดเฮ็ดข้าวพี่น้องโอ้ เหงาเดียวพี่น้อง มันออกในตอเนาะออกในตอยังก็ว่ากรุงบ่
สอง
มันออกในตอกรุงพี่น้องนี่ พอพอสูบเลยเหงาเดียวนี่พี่น้อง
กระดูกมาได้จำนี้
ตอนนี้ก็มาไกลพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องครึ่งแล้วเนาะยังอีกครึ่งหนึ่งวันนี้พี่น้อง
ยังคนละครึ่ง มันเห็นแล้วเรียบร้อย
ยังคนละครึ่งมียังอันนี้ฮะ
ถ้าไม่เช่ามาไปส่งเต็มส่งมัน
แมงแคงนะนี่
มา
แมงแคงพี่น้อง
ยังส่ง
อืมคุณว่าปวดขัว
คนเอามาก็ทำอะไร แล้วไปส่ง แล้วหลายนะ
เออ พี่น้อง เป็นป่าวิกเนาะพี่น้องโห
กินกับแกง
งามอะไร
คือไข่เนี่ยคงเรียกกับปลาแดกเลย กินบ่เบิดให้เปียกกิน
ยังบ่ฮอดจักเทื่อเนาะพี่น้องแม่สนุยเรากับปั้นข้าวเลยเนาะพี่น้อง
กินข้าวน้องมาเรียกกินข้าวกันเด้อ
ขนาดไปเอาเท้ายังสำนีเลยพี่น้องปาก <laughs> ก็อยู่ก็ยังจะจักสิจำได้ นี่อาหารเพิ่นกะใส่ถุงยางพี่น้องใส่ถุงนั่นแหละ ใส่ถุงขนม
มาจะกินข้าวดุกแล้วแห้งแล้ว
ข้าวกับ ข้าวกับปั้นใส่นี่แล้วเนาะ สูบน้ำไม้
ทำแมงแคงน้อย
โอ้ยตกรถได้นี่โอ้ย
กินแมงแคงน้อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวมึงแยกกันกินน้อย
ตอนนี้ก็มาฮอดทุ่งไร่อ้อยแล้วเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็ว่า บักวานเอาคุณมาขายค่ะ
โอ้ เพิ่นตัดแล้วจนว่าแปดเนาะพี่น้องเพิ่นบ่ได้อัน
จะเห็นลาเนี่ย
คนตัดเนาะเอาเอาโหลดตัดเนาะพี่น้องตัดเป็นท่อนเป็นท่อนออกมาเลยเนาะ
ได้เหรอ มันหากว่าเขาเถ่ามันหามันเห็นอยากมันรับไปนอนบ่มาเออนอน
คักอีหลีเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดอัน บ่อนที่สิไปเอาเทาเลยเนาะพี่น้องพู้นแหละพู้ บ่อนคันที่พาพี่พาน้องนั่งกินข้าวตอนที่มาเอาหน่อไม้แหละพี่น้อง ป้อมักตองเพิ่นดกอีหลีพี่น้องในกกมักตองดอกหลายหลาย มื้อนี้สาวบิวก็สิพาพี่พาน้องพู้นแหละลงไปเอาเทาอยู่หนองพู้นแหละเนาะพี่น้องว่า สิมีหรือบ่พี่น้องเพราะว่าแนมไปก็คนก็มาเอาหลายหลายเนาะ คนสั่งในบ้านหลายพี่น้อง คำคนสั่งแบบมาเอาหยังกะ บ่ได้เลยพี่น้อง มันอยากซวยเนาะ ยังบ่ได้เลยสั่งไผก็สั่ง ตอนหน้าสบิวเนี่ยก็สิเป็นต้นอันนะพี่น้องกกหยังก็กกดอกจานบ่ กกจานบานแล้วพี่น้องพอดอกมัน อันนี้ก็สิเป็นดอกจานเนาะพอ โอ้โต เต็มต้นพี่น้อง เดือนสี่แล้วเนาะ เดือนสี่สากลเนาะ เดือนสี่ลาวบ่พี่น้องสบิวก็บ่ฮู้เนาะ ดอกมันหลายเลยพี่น้อง แต่ยังน้อยสบิวมักขึ้นแล้วก็กินน้ำหวานมันพี่น้องโอ้ วันนี้สบิวก็สิพา เอฟ ซี หรือว่าพาพี่น้องไปเอาเทาเนาะบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็พาทุกคนมาฮอดหนองเทาเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนนี้เพิ่นก็ทำการเอาแล้วเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ หักไม้น้อยๆค้อนคูน <laughs> คูนคุยบ่คุยเอาได้เนาะ
หิวเอา
กิ้วเอาบ่ ใส่ถุงเลยพี่น้องกระต่าคือว่าพากันถือกระต่ามา อันนี้ก็สิเป็นวิธีเอาเทาอยู่ทางฝั่งลาวเฮาเนาะพี่น้อง ถือบ่อนบ่หลายพี่น้องก็ได้น้อยเดียวเนาะ ไทยอู้เทาเทา ป้อนี่พี่น้องนี่
ใช่
งามมาลีเนาะเขียวคักอะลี ใส่ปลาละลายใส่มักกะฮอยละลายแซ่บ
เอาถั่วที่ได้ใส่
มาเอาเท้ากับสมาเอาบุญ
หลายดีคน
คนหลายเลยพี่น้องผู้พังนะก็หลายคนเนาะผู้เพิ่นมาก่อนพี่น้องบ้านเฮาบ่
ยาเนาะยาเนาะ
ตอนนี้เพิ่นก็พากันคอยเอาเนาะพี่น้องเพราะว่า มันอยากเบิดเลยเนาะ
มันหลายคน
หลายคนมาเอาพี่น้อง ซองรถไถพี่น้องหมดเลยฮะ ผู้น้อยๆนะก็เอาสวิงสอน ค้างมาแล้วพุ่น ปลาใส่ฮอนเอาอันมาใส่เอาเอามองมาใส่เอาปลามาพร้อมบ่อันฮะ บ่ ดีลีเนาะน้องอันนี้ ให้อันเท่าแล้วก็ยังอันบริการปลาอีกใส่ซุปเท่า
ยังไม่ได้ได้เท้าเลย
มามาพี่น้องมาเอาเท้านำกันเนาะนี่
อืมโอ้
มันอยากอึดแหละ ค่อยเอาเลยนี่ มันบ่ค่อยมีเลยพี่น้องค่ะ
เราจะเรียนกินเท่าเด้คือผีนี่แหละ
โอ้ย
หมาจากหลังเฮียหยอดนี่ กินพลุกพล้น
ได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องเลย
เสี่ยวพนว่าแซ่บไปป้ามันน่ะ เสี่ยวกับปั้นให้ปั้นหนึ่ง
โอ้ยเย็นเย็นเย็น
ใส่ผักบัวผักบัวหัวหอมใหม่เห็ดผักรีเพิ่นวะ
ตื้อคือทางไหนความตื้อที่ได้
โอ้ยคงเลยเล่าเลย
เหงื่อลาด
ลงเบิดกระโตอลีอโลฮะ
เหงื่อลายอีก
ช่องคนเอาเท้า พี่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 มาทางนี้มันลายพี่พี่ น่าจะเอา เอาบนอะไรบ่ได้เท้าดอกเฮา
ตอนนี้เพิ่นก็พากันเอาเท้าเนาะพี่น้อง
ว่าเป็นอีก เลือกเอาเลยเนี่ย
ตอนนี้เฮาก็เอาเท้ากะ
ลาสิลาบย่อผัวแล้วบ่ผัวน้อยละลายแท้
แล้ว เนาะพี่น้อง โหเต็มกระตาเนาะนี่พี่น้อง
งามแท้เนาะ
อืม ก็จะมาเอาก่อนหาได้ได้คนละกระตาสามสี่กระตาพุ่นเนาะ
มาเท้าก็ได้ปลาคอน้อยตัวหนึ่งพี่น้องใส่ลาบเท้า
นี่พี่น้องพอดีเต็มกระตาน้อยอันนี้เนาะ วันนี้ก็หลังจากที่เฮาเอาเท้าแล้วแล้วก็สิพาพี่พาน้องผู้และนั่งรถกระบะเข้าบ้านเมื่อผู้ละบัดนี้เนาะ ก็มานอยู่พี่น้องมาเอาเท้ามื้อนี้เนาะ หลังจากที่พากันขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาปั้นน้ำออกแต่เท้าเนาะพวก ขี้เหงื่ออยากลายเนาะ ก็บ่หลาย
ปั้นออกแล้วแล้วก็กุ้งอยู่ในเท้าผูกเก็ตใส่ปากเนาะพี่น้อง
<laughs> เห็นแล้วก็กินฮอดกุ้งบ่ สำหรับคลิปที่พาพี่พาน้องมาเอาเท้ากามานเนาะพี่น้องก็ได้หลายได้พูละกระตาพูละพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวบิวเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจตลอดเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ